Fit check fit check Mazda 3คันนี้หน่อยดีกว่าทำไมมันหล่อขนาดนี้มันมีของแต่งอะไรบ้าง และมูลค่าของแต่งทั้งหมดเนี่ย มันเท่าไหร่ อันดับแรกครับ สเกิร์ตรอบคันมูลค่าอยู่ที่ 15,000 บาท ล้อแม็กมิซูโนะราคาอยู่ที่ 24,000 บาท ถ้าถูกถูกถูกด้วยถูกด้วย รัดด้วยยาง Bridgestone Potenza RE 004ราคาอยู่ที่ 25,000 บาท มาพร้อมกับปั๊มเบรก Brembo คู่หน้าพร้อมกับจานเบรกโตๆแบบนี้ ราคาอยู่ที่ 35,000 บาท และด้วยความลงตัวของโช้ค Tein ในราคาอยู่ที่ 32,000 บาท เฮ้ย ชุดแต่งรอบคันล้อแม็ก ปั๊มเบรก ยางโช้คพาฟาดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย ลองคิดดูสิติ๊ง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 หูกระจกคาร์บอน มูลค่าอยู่ที่ 3,000 บาท wrap สติกเกอร์หลังคาดำมูลค่าอยู่ที่ 1,500 บาท ลงตัวด้วยสปอยเลอร์ออโต้ EXE มูลค่าอยู่ที่ 9,500 บาท โอ้โห เบ็ดเสร็จรวม ๆ แล้วทั้งหมดอยู่ที่ 145,000 บาท เท่ากับว่าราคารถ 729,000 บาทเนี่ย มันจะเหลือ 584,000 บาท เฮ้ย เท่ากับว่าเราได้รถในราคา 580,000เอองั้นไม่ขายแล้วไม่รีวิวแล้ว ขอเก็บไว้ใช้เอง เออขออนุญาตปิดรถก่อนไปแล้วบ๊ายบาย ถ้าสนใจติดต่อจิ้มรูปหน้าโปรไฟล์ก่อนที่จะไม่ทันไงบอกแล้ว 580,000ไม่เอาหรอได้ของแต่งขนาดเนี้ย